โอเคก็สวัสดีทุกคนอีกครั้งนะครับ
ของผมอยู่ตรงร้านก๋วยเตี๋ยวอะครับ
วันนี้อยู่ผมช่างลิส Smile IT Service นะครับ ก็วันนี้
อยู่ในร้านก๋วยเตี๋ยวเลย
อย่างเช่นเคยครับ ผมจะมาสรุปงานตัวซ่อมเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้จะเป็น MacBook Air ครับผม
อยู่ในหมู่บ้านอ๋อ
เป็น MacBook Air นะครับ 13 นิ้ว
ของผมจะอยู่ติดถนนใหญ่ครับพี่
ตัวนี้จะมาซ่อมในอาการ
ครับผมอยู่ติดถนนใหญ่ครับซอย6 ครับ
เปิดติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับผมชาร์จเข้าบ้างไม่ชาร์จไม่เข้าบ้างนะครับ อาการมันก็จะงงๆหน่อยว่า ชาร์จแบตไม่ขึ้นหรือแบบไม่อาการไม่เจอแบตนะครับ
ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้านครับเป็นโซนอาคารพาณิชย์ครับ
ก็ในการนี้ซ่อมในส่วนของชุด SMC ไปนะครับผมจะเป็นชุดที่ควบคุมเกี่ยวกับ การจ่ายไฟไปที่ตัว IC ตัวต่างๆนะครับ ก็สาเหตุที่ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวนี้แหละครับ ถ้าตัว IC ชาร์จทำงานปกติแล้ว
ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวตอติ๊กครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือครับ
ชาร์จเข้าบ้างไม่เข้าบ้างก็จะเป็นที่ตัว SMC ในส่วนนี้ก็สามารถซ่อมได้ครับ ซ่อมเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานได้ปกติเลยครับ คีย์บอร์ดสามารถกดได้ทุกปุ่มครับผม
ตอติ๊กซอย6ครับ
ก็ ถ้าลูกค้าท่านใดติดปัญหาเรื่อง
ไม่ใช่โรงก๋วยเตี๋ยวโรงก๋วยเตี๋ยวอยู่ซอย4ครับพี่ขับมาซอยสุดท้าย
MacBook iMac Notebook ก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ทั้งทาง Line แอดและ
ซอยสุดท้ายด้าน
แฟนเพจ
ขวามือครับ
Facebook ครับผมจะมีทีมงานคอยให้คำปรึกษานะครับสำหรับวันนี้ช่างฤทธิ์ขอฝากร้าน Smile IT Service ไว้ด้วยนะครับ ตอนนี้มีทั้งหมด 8 สาขาแล้วนะครับผมก็ ถ้าใครอยู่ใกล้สาขาไหนก็สามารถแวะเวียนเข้าไปใช้บริการกันได้นะครับ ครับผมก็วันนี้ช่างฤทธิ์ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ